มันบ่กินบ่ทันพี่น้อง นี่ ไร้เมล็ดนะครับ ไร้เมล็ด เตรียมเอเรียอยู่พุ่น ให้เน่าเน่าไปครับเฮาก็ปล่อย โอ้โห ให้นี่หาไรพุ่นนี่พี่น้องนี่ เป็นหน้าดำเบิดนะครับ ปีนี้พุ่นนะฝนตกเมื่อคืนมันก็ถือใจแล้ว ฝนตกเมื่อคืนนะครับนี่ หวานว่าสดโอ้ยปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ท่านได้ลงสุดเลย
ตาย
จ้ะ
มาแม่บาทนี่ จักตัวมิดครับนี่ พอพันตัวบ่ บ่เหลียดอกเนาะสาวพี่น้องเบิ่งดูสาวสาว ฮู้จักคำว่าสาวบ่นี่ ปาใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ บาท50 2 บาท 3 บาทมีเบิดนะครับใส่อยู่ในนี่แต่ว่าผมเป็นลูกตัวร่วมนะครับนี่กี่รถกี่มาเห็นงานทุกมือเนี่ย ว่าคือเข้าท่าแต่เฝ้าหนึ่งไหม ว่า หากสวยๆนะครับ เหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับเอา ลุย สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องเฮา หาเลาะ เบิ่งสวนนะครับเมื่อคืนนี่ก็ ฝนลิ้นเบิดคืนเลยครับพี่น้อง ซุ่มขนาดนะครับ ต้นไม้นี่ถือใจหลายนะครับซุ่ม ฝนดีครับปีนี้ครับพี่น้อง นอนก็เย็นสบายนะครับเมื่อคืนนี้ ลม พัดเย็นดีแล้วก็ฝนก็ตก เบิดคืนเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ได้นะครับบรรยากาศมันดีอีหลีนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งยามเช้าๆพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะครับเบิ่งเมื่อคืนนี่ฝนลิ้นนะครับมันบ่ได้แห้งปานใดแต่แบบ มันลิ้นซำแบบเฮ็ดให้ต้นไม้เฮางามนะครับ พืชผักต่างๆมันสิได้งามนะครับพี่น้องเบิ่ง ต้นไม้ต้นไหลนะครับ ผมปลูกไว้นะครับปลูกทิ้งๆไว้นะครับ พวกพืชต่างๆก็ค่อยๆขึ้นมา ขี้เหล็กครับปลูกข้าวเดียวเบิ่ง นี่พี่น้อง มันปลูกข้าวเดียวเลยเด่น เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่ครับ แล้วเวียกจักหน้อยก็สิได้มาแต่งกิ่งพวกนี่ครับขี้เหล็ก ยอดมันพอ เก็บแล้วเด้อครับพี่น้อง มีแต่น้ำกินนะพี่น้องข้างล่างในน้ำก็มีแต่น้ำกินนะครับ ผักบุ้ง บัวแดง แล้วก็บอนหวานนะครับ บอนแกงนะครับแกงท่านมูลน้ำมงน้ำใหม่ ใบกะเพรานะครับเลาะเบิ่งสวนพี่น้องมื้อนี้ นี่พยุงผมยังไงเนาะ <laughs> พี่น้องพยุงตายยากนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยปลูกพยุง ผมจะเน้นพยุงนะเพราะมันตายยากครับ ผมเน้นความร่มรื่นนะครับ แต่ว่าต้นอื่นๆก็ ต้นยางนาก็ติดแน่อยู่ แต่ว่าที่แน่ๆพยุงนี่ปลูกตายยาก โตเร็วนะครับพยุง เพราะฉะนั้นผมต้องเรียกพยุงหลายๆนะครับ ในการปลูกในสวนนี่คือ พยุงมันโตเร็วตายยาก ทนแดดทนฝนนะครับแล้วก็ มันที่สร้างความร่มรื่นให้เฮาเร็วนะครับพวกต้นพยุง ต้นแดงก็ยังสู้ต้นพยุงบ่ได้นะครับนี่ยังต้นแดงสิ นี่นะครับนี่ ต้นแดงนะครับ ปอรื่นนะครับมีหลายอย่างพี่น้องพาพี่น้องเฮา ชมสวนบรรยากาศมันดีดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะครับ อาทูอีทู ไปไสมาใส่อยู่พี่น้อง ขี้เหล็กนะครับกำลังขึ้นมันถือฝน3 มื้อ 2 มื้อเทียนะครับมันถือฝน อุโมงค์นี่ก็ อีกจักหน่อยก็สิ ขุดนะครับเอาบักโจมาขุดเสร็จแล้วก็สิเอา ลงพวก น้ำเต้านะครับ ทำความสะอาด เพราะว่ามันก็ออกจนมาเลยครับออกเรื่อยๆนะครับ พวกบักงูเงี้ยวนะครับ เลาะชมสวนนะครับอันนี้ก็เถียงนาหน่อย <laughs> ต่างๆนะครับ บรรยากาศมันได้อีหลีครับเนี่ยฝนลิ้นเบิดคืนนะครับ อันนี้ก็ที่เป็นดินเหนียวนะครับ ผมที่ปลูก ถึงคู่สาส่วนมากเป็นดินเหนียวนะครับข้างล่างเป็นดินทรายนะครับ เพราะมันเป็นดินที่เขาขุดขึ้นมาส่วนมากเป็นดินเหนียวนะครับ หมู่นี้ก็ที่ขุดที่ปลูก พวกบักพริก นะครับ คิดยังไงก็ที่ปลูกนั่นแหละครับที่ว่าเหมาะกับดินเหนียวนะครับ ก็ที่ปลูก บริเวณขอบฟัง ไอ้นี่ก็ปลูกไม้ พวกยางนุงยางนานะครับลงไปแล้วนะครับพยุง เดี๋ยวที่พาไปน้องยางเรานะครับ ว่าปลูกแบบใดนะครับผมก็มากวนปลูกเลยได้ครับบ่ได้ยากเลยนี่ดิ ยางนานะครับนี่ยางนา กวนปลูกไปเรื่อยๆนะครับ สะเดานะครับสะเดาด้วยกัน สะเดานะครับ นี่ต้นแดงนะครับ นี่ต้นแดงกำลังปลูกตอนมันน้อยๆอยู่นะครับต้นแดง ปลูกงัวไปเลยนะครับปลูกแซมกันขึ้น ถ้ามีเวลามาลกหญ้าออกให้มันอยู่ครับ หญ้าเขามีฟางเขาก็ลกง่ายๆนะครับ นี่ ป่าใหญ่หกคักพี่น้องหมูป่า หมูปลูกเป็นป่า พยุงตายยากนะครับ พยุงยางนานะครับ ยางนานะครับ ยางนา ไปเรื่อยๆครับ นี่ไม้ไผ่สัก คือต้นแดง ต้นแดงนะครับ ผักหวานบ้านนะครับพี่น้องผักหวานบ้าน บริเวณนี้ครับขอบสระผม เถียงนานะครับ ยางนา นะหญ้าหน้าฝนก็สิหกแหน่จักหน่อยนะครับ นี่แล้วก็จะได้ตัดนะครับนี่ สะเดา นี่ครับผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านเท้าที่ขยายแนวก็ช้ำออกก็ได้นะครับ ผักหวานบ้านก็ปลูกก็ โอ้ย มีอยู่3ต้นนี่ก็ได้กินเรื่อยอยู่ครับนี่ แม่มปีกล้วยอ่ะ ปีกล้วย ปีกล้วยนะครับ บ่ได้หาจักเที่ย พุ่นนะ พูนกับปีหนึ่ง กำลังออกใหม่ก็มีนะครับเบิ่ง พูนอีกกล้วย พูนปีหนึ่ง นี่นะครับนี่ เดี๋ยวไปแกงใส่ปลา ปีใหญ่เติบนะครับ นี่ครับ หักออกก่อน นี่นะครับ ได้1 ปีนะครับ เอาปีเดียวก็พอแล้วครับมื้อนี้เอาไป แกง โอ้ยอดผักหวานบ้านยังงามนะครับพี่น้องมึง นะครับ ครับ เอาปีกล้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง โซนทางนี้นะครับ โอ้ ก็ไผ่ก็นี่ไหม หนาตึ๊ดเลยนะครับ นาหวานอิสราเอลนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮนานะครับไฮแบบง่ายนะครับพี่น้องเบิ่ง ดูนะ ทุ่งนานะครับ ว่านเขาว่านกา เสร็จเบิดแล้วนะครับ อันนี้ก็ว่านเอา หมูดำกับมีนะครับ ขอบบริเวณข้างๆสระนี่ก็ พื้นที่ ไม่ได้เสียเปล่านะครับข้างสระพี่น้องเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เขาก็ปลูกพยายามปลูกหน้าฝนนะครับนี่ คานะครับคาเหลืองได้นี่เต็มขอบสระเลยนะครับนี่ ปลูกทิ้งๆไว้รถพี่น้องมันบ่เป็นหยังดอกปลูกทิ้งรถ แค่เขาไปหาแนวมาเขากลนปลูกทิ้งๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ขอบสระนะครับนี่ขอบสระ ข้างพุ่นก็ เป็นบักเขียบนะครับบักเขียบ ระหว่างบักเขียบนั่นก็มีคานะครับนั่นมีคา พืชหลายชนิดครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลงเรื่อยนะครับ มีผักหวานป่าผมก็จะมาลงเรื่อยนะครับก็จะมี ยางนานะครับยางนาต้น พงบักพร้าวต้นกล้วยตะไคร้นะครับ หลายอย่างอยู่ ปลูกทิ้งๆไว้ ครับ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง อากาศดีๆอย่างที่กะบ่พลาดที่ถ่ายเก็บบรรยากาศให้พี่น้องผู้ที่อยู่ ต่างประเทศนะครับหรือว่าในเมืองนะครับให้เบิ่งนะครับ หรือว่าผู้ใดที่กำลังเฮ็ดเกษตรนะครับเบิ่ง ครับบ่ได้งามนะครับแต่ว่าผมว่ามัน อากาศมันได้นะครับ ชุ่มชื้นเหมาะแก่การปลูกต้นไม้ขนาดนะครับฝั่งนี้ผมก็ปลูกพะยุงนะครับปลูกพะยุงแล้ว มากวนปลูกเลยนะครับ กวนกระบาลหนึ่งกวนเลย บ่ได้มีวิธีรีตองอย่างไรผมกวนปลูกมันก็บ่ตายเลยครับ กวนปลูกอันนี้ครับ ปลูกทิ้งๆไว้ครับ อันนี่แนวอันคนกินทุกมื้อนี่ อันบักฮุ้งนี่อย่าขาดนะครับ มันบ่ขี้ลายบ่งามก็ขี้ลายนะครับเพราะปลูกทิ้งๆไว้นี่เห็นบ่ ต้นสองต้นมันมีหน่วยมีหยังเขาก็พอได้กิน นี่นะครับ ปลูกทิ้งๆไว้ครับเดี๋ยวก็เจอ มันหกเขาก็บักจกมาเสียนะครับ โอ้ มันอีหยังนี่พี่น้องเอ้ย ตาย พุ่นนะ แนวเลี้ยงคนงานตัวนี้บักสม เฮ็ดเอเลี่ยอยู่ดกคักดกนี่เฮ้ย เบิ่ง บักกอกน้ำนะครับ เบิ่ง ทั้งลนทิ้งกับพองนะครับ นี่ เป็นไดความดกของเขา มันดกอีหลีครับพี่น้อง พูดนะ สุดยอดนะครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่ง แต่โดนแล้วนะครับบักกอกน้ำ พูดนะเบิ่ง มีอยู่สองต้น เหลือกิน นี่แต่ก่อนเนี่ยบ่มีหยังดอกอยู่ในบริเวณเขตนี่ บ่มีแนวกินจักอย่างพื้นที่แห่งนี้นะครับ2 ปีให้หลังนะครับผมมาเฮ็ดสวนเกษตรมีแทบทุกอย่าง นี่นะครับเบิ่งเอาโลด แต่ก่อนบ่มีนะครับบักพร้าว กล้วย ต้นหนึ่งก็บ่มีหยังก็บ่มีจักอย่างนะครับ ก่อนหน้านี้ เพราะผมมาเฮ็ดครับ มีแทบทุกอย่างนะครับ บักซีดากับเน่าล้นทิ้งเต็มนะครับ มันกินบ่ทันพี่น้อง นี่ ไร้เมล็ดนะครับไร้เมล็ด เต็มเอเรียอยู่พุ่น ให้เน่ามันเน่าไปครับเขาก็ปล่อยมันเป็นปุ๋ยไป หมู่ใดยังเขาก็กินนะครับ กินบ่ทันกันนี่แหละ นี่มันกินบ่ทันมันออกให้เขาเรื่อยๆเนาะพี่น้องมันบ่อึดบ่อยากเลย ตัดของมันออกหน่วยได้ตลอดเนาะ นี่เบิ่ง นี่ครับ ปลูกทิ้งๆไว้ครับพี่น้อง ให้มันมีทุกอย่าง ในว่างรองผมก็ปลูกพะยุงนะครับ บ่ให้พื้นที่เสียนะครับ พะยุง ข่า กำลังออกดอกออกหน่วยมาอีกแล้ว นี่ครับเบิ่ง โอ้ย มันตายเฮ้ยมันยังเนี่ย บักฮุ่งนี่ หึ ตัวที่เกิดก็เกิดเด้อ บ่เกิดมันก็ตาย นี่ครับ ไผ่อะ ไผ่ แหม เบิ่งพี่น้อง มันบ่อึดแต่แนวกินอีหลีเด้ เพีย ไผ่ นี่ก็เตรียมไว้จะปลูกของกันครับ ปลูกบักพริกนะครับ ปลูกพริกบักไผ่ เดี๋ยวเบิ่งเขา เลาะเบิ่งเขากัน จ้างเขาเจ้ามาดำนานะพี่น้อง นี่เด้อ โอ้โห ไฮ่นี่ 5 ไร่พุ้นเด้พี่น้องนี่ เป็นนาดำเบิดนะครับ ปีนี้ พุ้นน่ะ ฝนตกเมื่อคืนมันก็ถืกใจแล้ว ฝนตกเมื่อคืนนะครับนี่ อันนั้นบ่ได้ปลูกต้นไม้อยู่พี่น้อง ขอบสระทางนี้ แล้วเวียกก่อนผมก็สิมาปลูกต้นไม้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ปลูกต้นไม้ต้นไร่นะครับ มันมีแต่แนวกินอยู่นะ ผมอยากใส่ไม้พะยุง พวกไม้ยืนต้นนะครับ ทุ่งนานะครับ เต็มเปี้ยเลยบัดทีนี้ หมู่หนึ่งก็เขียวแล้ว นากระจับนะครับ ค่อยๆพลิกแพลงคิดไปนะครับ คิดว่าสิเฮ็ดเป็นนากระจับนำครับ เอาเข้าออก สิทดสอบทดลองเบิดทุกอย่างนะครับพี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้มันปลูกกระจับได้อย่างดีนะครับ ผมสิเฮ็ดเป็นนากระจับจักไฮ่สองไฮ่นะครับ ลองเบิ่งก่อน ถ้าเฮ็ดได้นะครับ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าคิดว่าบ่พลาดนะ นากระจับ เพราะว่าหัวเขาเจ้าสั่งหลายนะครับ สั่งหลายแล้วผมบ่มีหัวให้เพิ่นนะครับ บ่พอนะครับ เขาเจ้าโทรมาสั่งผม ต้นไอ้หัวมันนะครับ ทั้งต้นก็บ่พอกันนะครับ ต้นพันธุ์มัน เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเฮ็ดต้นพันธุ์ เฮ็ดนากระจับนะครับ แล้วเฮ็ดต้นพันธุ์ไว้หลายๆนะครับ หามีคนมาเอาจั่งซี้นะครับ เพราะว่ามันบ่พอกันนะครับ บางครั้งมันต้องรอเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ต้นพันธุ์เขาถึงสิใหญ่มานะครับ เพราะว่ามัน เขาเจ้าสั่งหลายอยู่ เพราะมันก็เป็นพืชที่น่าปลูกนะครับ พวกไอ้กระจับนะครับ พี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศบริเวณสวนนะครับ หลังจากบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เขาจะไปนั่นไปนี่อยู่นะครับ นี่ก็พื้นที่ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยนี่ แล้วก็ปลูก ชิวนี่ปลูกต้นไม้ยืนต้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเละบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ดินข้างนี้ปลูกพริกอย่างงามนะครับ ข้างล่างเป็นไงบ้างครับ เด็กๆ เด็กๆ ต้นแดงนะครับ ต้นแดง ปลูกต้นไม้หมดแล้วเด้อครับ นั่น เห็นบ่ ต้นแดงพะยูงนะครับ นี่ติดกันไปเลย <coughs> ยางนาเต็ม จักมันสิใหญ่บ่พี่น้องทดสอบเบิ่งซื่อๆเด้ แต่ว่าบ่น่าสิพลาดนะ อย่างหน้านะครับต้นแดง พยุงนะครับ พยุงก็เห็นอยู่ได้เลยพี่น้องกำลังปรุงใบใหม่ แต่หมู่ใดตายเขาก็จังเอามาปลูกใหม่นะครับ แต่ว่าพยุงบ่ตายจักต้นนะครับ พยุงไม่ตายสักต้นนะครับกำลังปรุง ต้นแดง สูงพื้นที่ตรงนี้อยากให้เป็นป่านะครับ ก็เลยเอาต้นไม้ต้นไหลมาใส่นะครับ ข้างขอบสาทั้งนั้นก็ปลูกเบิดแล้วนะครับ สาลูกนี้ผมปลูกต้นไม้ยืนต้นเบิดแล้วนะครับ มีกล้วยต้นเนี่ย มันพอตัดแล้วต้นนี้ พี่น้อง <laughs> มันพอตัดแล้วนี่เบิ่งนะ เขี้ยบักใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิมาตัดไว้อยู่ โอ้ได้หลายบาทอยู่กล้วยปีนี้แพงนะครับ หลายบาทหลายบาท ถ้าขายได้พี่น้องถ้าบ่ขายก็ไว้แต่กินอันนี้กำลังออกปีนะครับ กำลังออกปีกำลังออกหนอออกมาใหม่นะครับ มีอะไรที่หลงเหลือบ้าง เหลือแทบทุกต้นนะครับ ชมสวนพี่น้องนี่ชมสวน ค่ะ เลาะนะครับเลาะ บักทัน โอ้บักทันขี้เหล่าเดี๋ยวนี้เขาเอิ้น หมูแมงหลายๆต้น ซื้อ3ต้นบ่คือกันจักต้น เบิ่งจนเป็นภูมิใหญ่แล้ว อ้าวชาเมนี่นะ นี่ชาเมครับมื้อหลังสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ชาเมกับหญ้าผสมกัน ข้างหลังเป็นบักทั่ว เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับขาวอกโลกนั่นน้ำถนน เดี๋ยวจะมาพัฒนานะครับ โอ้เขาทานะครับถือฝนแล้วเพิ่นนะแต่เอาชาแม่ ก็มีอยู่6ร่องนะครับแต่มันสิน้อยสิใหญ่มั้งครับ แล้วก็กำลังปลูกรุ่นอีกรุ่นนึงเดี๋ยวมื้อหลังไป อัปเดตให้เบิ่งนะครับ เป็นอีกรุ่นนึงนะครับ เบิ่งนี่ครับชาเม บักทันนะครับบักทัน เป็นแมงอย่างดีครับ มื้อนี้อ้อมสวนเอิ้นสระลูกเดียวนะครับก็หลายเติบหลายอย่างนะครับ นะ กอไผ่มันร่มรื่นนะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยากให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้า ที่ว่าหลังฝนตกเมื่อคืนเบิดคืนเลยนะครับพี่น้อง บรรยากาศมันได้ผมก็เลยต้องบ่พลาดนะครับที่ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ครับอ้อมสระเล่นแค้นแล้วมื้อนี้ พุ่นน่ะมีแต่แนวงามๆถือฝนน่ะ อีหลีพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาเห็นด้วยตัวเองเนี่ย มันเขียวนะครับพี่น้อง แต่มันมีแต่ต้นไม้ต้นไหลนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันหลายปานใดดอก มันทันได้ใหญ่ แต่ถ้ามันใหญ่นั่นนะ พวกบักเขียบบักหยังนะ บักม่วงหมู่นั่น บ่ต้องห่วงนะครับ เต็มนี่นะครับ พวกต้นไม้ต้นไหลที่ผมปลูกไว้นะครับ เพราะว่าสวนก็บ่ทันได้หลายปีปานใดนะครับ ถ้าสวนหลายปีนี่ก็สิเต็มเบิดนี่นะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ